คอนเซปต์ของ Civic FD นางฟ้าคันนี้นะครับ คือสวยนางฟ้าและตรงปกตามแคตตาล็อกนะครับ Limited Edition ตัวสุดท้าย Sport Pearl ที่มีแค่ 1,000 คันในประเทศไทย และนับคันได้เลยที่ยังคงสภาพได้ตรงปกแบบนี้ สวัสดีครับ ภูมิจากช่อง YouTube ภูมิใจนำเสนอและ TikTok ภูมิคา CH นะครับผมเป็นที่คลองหลวงของ 4 จังหวัดปทุมธานีรับลูกค้าสามารถ search ผ่าน Google Map ได้เลย ภูมิใจนำเสนอเว้นทุกตัวนะครับช่องไลน์ต่อขึ้นไปให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็น QR code หรือเบอร์โทรนะครับผมลูกค้าท่านใดนะครับต้องการผลิตภัณฑ์ในการดูแลรักษารถนะครับผมรวมถึงผลิตภัณฑ์พิเศษเฉพาะรุ่นนะครับผมได้ทำการปักลิงก์ตะกร้าของแอปพลิเคชัน Shopee ไว้ให้นะครับผมสามารถเลือกซื้อได้ร้านที่ผมปักตะกร้าไว้ให้นะครับไม่ใช่ร้านที่ดีที่สุดนะครับแต่เป็นร้านที่ใช้โค้ดได้คุ้มค่าคุ้มราคาและอะไหล่หลาย ๆ ชิ้นส่วนนะครับผมได้ทำการใช้เอง และด้านข้างผมนะครับผมเดี๋ยวลูกค้าจะสงสัยว่าผมมาถ่ายกลางแดดทำไมนะครับผมเพราะอยากจะให้เห็นเฉดสีของรุ่น Sport Pearl นะครับที่มีแค่ 1,000 คันในประเทศไทยนะครับและนับคันที่ยังคงสภาพได้ตรงปกตามแคตตาล็อกเนี่ยนับคันได้เลยนะครับและนี่คือหนึ่งในนั้นนะครับในวันที่ผมทำคลิปรถคันนี้ได้ทำการขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็น Civic FD โฉมนางฟ้าที่ผมซื้อแพงที่สุดเลยตั้งแต่ทำเต็นท์รถยนต์มานะครับผมในปี 2568 นี้นะครับผมเรียกได้ว่าราคาเนี่ยไปชนกับ Civic FB Boy เลยนะครับผมแต่ถ้าลูกค้าท่านนี้นะครับผมที่ให้ความอุปการะผมเนี่ยแกอยากจะได้สเปคนี้รุ่นนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นความฝันของแกในช่วงชีวิตหนึ่งนะครับผมจริงๆนะผมมี Sport Pearl 2 คันนะครับคันนี้ได้ทำการขายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยากจะทำคลิปเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำว่าครั้งหนึ่งเราเคยครอบครอง Civic FD นะครับ Sport Pearl ที่สวยที่สุดอันดับต้นๆเลยนะครับผมที่มีในตลาดตอนนี้เลยนะครับและด้านซ้ายผมอีกคันหนึ่งนะครับก็กำลังจะออกสู่ตลาดเร็วๆนี้นะครับคันนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับเพียงแต่ว่าที่มาถ่ายคลิปกลางแดดเนี่ยอยากจะให้เห็นเฉดสีเดิมๆนะครับเบอร์สีของ Sport Pearl นะครับที่ทำยากที่สุด ขาวนวลที่สุดและสวยที่สุดนะครับผมเรียกได้ว่าถ้าวิ่งอยู่กลางแดดเนี่ยแบบเนี้ยแบบตอนนี้เลยนะครับผมสีของเขาเนี่ยจะออกออร่าออกเลยนะครับถ้ารถมีการเก็บสีมาหรืออะไรมาเนี่ยยังไงเนี่ยไม่ขาวนวลได้ขนาดนี้แน่นอนและความพิเศษของ Sport Pearl Limited Edition นะครับผมนอกจากเบอร์สีที่ไม่เหมือนใครแล้วนะครับผมคุณจะได้กระจังหน้าลายพิเศษ ชุดแต่งรอบคันนะครับและ ผมมั่นใจว่าลูกค้าหลายๆท่านยังไม่ทราบว่า Sport Pearl เนี่ยจะได้ล้อสีขาวแบบนี้มาจากโรงงานเลยนะครับผมซึ่งบางท่านก็ชอบ บางท่านก็อาจจะเอ๊ะมันก็คือล้อของตัวเริ่มต้นนะครับมาพ่นสีหรือเปล่า ซึ่งก็ต้องตอบตามตรงว่าใช่นะครับผมและที่สำคัญคือโลโก้ที่บ่งบอกถึงความเป็น Sport Pearl ครับคือบริเวณที่แก้มนะครับรวมถึงโลโก้บริเวณด้านท้ายรถนะครับผมและปลายท่อโครเมียมแบบพิเศษนะครับเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น Sport Pearl เท่านั้นนะครับผมคันนี้นะครับภายในเป็นโทนดำนะครับผมเอกลักษณ์ของรุ่นพิเศษอยู่แล้วนะครับผม Air Auto นะครับก็คือเป็นรุ่นท็อปนั่นแหละครับผมได้พักเท้าของ Modulo เข้ามานะครับผมถ้ารุ่นพิเศษจะต้องมีพักเท้าของ Modulo นะครับและที่สำคัญคือถ้าเป็น Sport Pearl แท้นะครับจะต้องได้พรมแดงมาจากโรงงานนะครับที่มีปักโลโก้ Sport Pearl นะครับผม และเครื่องยนต์นะครับผมในรุ่น Sport Pearl ก็ยังคงเป็นเครื่องยนต์สเปคเดิมๆนะครับที่มาจากโรงงานนะครับ 1,800 cc เกียร์ออโต้นะครับ standard เลยนะครับผมและสำหรับ Honda Civic รุ่นพิเศษ Sport Pearl Version นะครับ 1,000 คันในประเทศไทยนะครับผมและนับคันได้เลยที่สภาพสวยขนาดนี้นะครับผมก็ต้องเรียนตามตรงอีกครั้งหนึ่งว่าณวันที่คลิปนี้ออนไลน์ครับรถคันนี้ได้ทำการขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่อยากจะทำคลิปเก็บไว้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราเคยได้มีโอกาสดูแลลูกค้านะครับได้มีโอกาสได้ช่วยลูกค้าตามหาความฝันนะครับผมกับลูกค้าท่านนี้เนี่ยคุยกันมานานสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมก็อยากจะช่วยตามหาความฝันให้เขาและวันนี้ก็ตามหาให้เขาได้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันนะครับผมที่เรียกได้ว่าหายากมากๆเลยนะครับสำหรับ Honda Civic Sport Pearl Version กว่าจะได้สเปคนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าลูกค้าท่านใดมี request พิเศษนะครับอยากให้หารุ่นไหนนะครับแบบท่านเจ้าของคันนี้นะครับผมก็บอกได้นะครับผมถ้ารอได้ก็พร้อมนะครับผมโอเค วันที่ผม on คลิปนี้เนี่ยคิดว่าท่านเจ้าของน่าจะรับตัวไปแล้ว ก็อยากจะทำคลิปอวยพรให้กับขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับพี่หนุ่มนะครับผมไม่ใช่พี่หนุ่มกรรชัยนะครับต้องบอกว่าพี่หนุ่มจังหวัดเลยแล้วกันนะครับว่าขอให้มีความสุขกับรถคันนี้นะครับผมและมั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้นะครับจะให้สิ่งดีๆกับพี่หนุ่มแน่นอน ก็เป็นผมที่คลองหลวงคลอง4จังหวัดปทุมธานีนะครับช่องทางติดต่อผมขึ้นให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าท่านใดอยากจะได้ request รถแบบไหนนะครับผมถ้าไม่เกินความสามารถถ้าไม่ได้ limited มากๆ ผมมั่นใจว่าในช่วงการทำงานของผมเนี่ยผมสามารถหาให้ลูกค้าได้แน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ